หัวข้อถัดมาที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมนั่นเอง ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ ก็หัวข้อนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อย่อยค่ะ หัวข้อแรกก็คือเรื่องของมุมและการวัดมุมเนาะ ถัดมาก็เป็น ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม แล้วก็สุดท้ายจะจบด้วยฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ เรื่องมุมและการวัดมุมเนาะ เรื่องมุมและการวัดมุม ก่อนอื่นถ้าสมมุติว่า พี่บอกให้น้องๆวาดมุม 30 องศา โดยที่พี่กำหนดมาแค่นี้นะคะ ปิดอันนี้กับอันนี้ไปก่อน พี่ให้มาแค่ส่วนของเส้นตรง AP แล้วพี่ให้น้องๆวาดมุม 30 องศาออกมา น้องๆคิดว่าน้องๆจะวาดมุมไหนออกมาคะ น้องๆจะวาดมุมนี้ มุมข้างบน หรือว่าจะวาดมุมข้างล่างกัน หรือว่าน้องๆจะวาดทั้งสองมุมเลย ก็ เพราะว่าถ้าสมมติว่าพี่สั่งแค่ว่าให้น้องๆวาดมุม 30 องศาออกมาเนี่ยนะคะ น้องๆก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่าตัวเองควรจะวาดมุมข้างบนหรือว่ามุมข้างล่างออกมา เพราะว่าทั้งคู่ต่างก็มีค่าเป็น 30 องศาเท่ากัน เพราะฉะนั้น พี่ก็เลยจะกำหนด ค่าบวกแล้วก็ค่าลบของมุมนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้องๆรู้ว่าน้องๆควรจะวัดขึ้นไปข้างบนหรือว่าวัดลงมาข้างล่างนั่นเอง สำหรับการกำหนดเนี่ยเขาบอกว่า สำหรับ มุมที่วัด ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย ให้มีค่าเป็นบวก แต่ถ้ามุมไหนที่เกิดจากการวัดตามเข็มนาฬิกาเนี่ยจะมีค่าเป็นลบ สำหรับบวกลบอันนี้เนี่ยความจริงแล้วมันเหมือนกับตอนที่เราวัดเซตาตอนหัวข้อแรกที่เราเรียนกันเลยนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าน้องๆวัดทวนเข็มอะ วัดความยาวส่วนโค้งเนาะทวนเข็มมันก็เป็นบวก แต่ถ้าวัดตามเข็มก็จะเป็นลบ ในเรื่องการวัดมุมเขาก็กำหนดคล้ายๆกันค่ะ เหมือนกันเลยแหละเนาะ ทีนี้เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้ว่ามุมที่อยู่ข้างบนนี่เป็นบวกหรือเป็นลบคะ30 องศาตัวนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็น บวกเนาะ ที่เป็นบวกก็เพราะว่ามันเกิดจากการวัดทวนเข็มนั่นเอง มันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็วัดขึ้นมาแบบนี้ การวัดแบบนี้เนี่ย ถ้าวัดต่อมันก็เห็นไหม มันวนมาทางนี้ ดืดๆๆมันคือ ทวนเข็มนาฬิกาเนาะ แล้วถ้าวัดลงมาข้างล่างแบบนี้ล่ะ มันพอวัดต่อก็จะพบนะคะว่ามันเป็น ตามเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็จะติดลบนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการกำหนดบวกลบของมุมเนาะ ทีนี้ถัดมาหลังจากรู้แล้วว่าบวกกับลบเป็นยังไง เราจะมาดูกันว่าหน่วยของมุมเนี่ย เป็นยังไง สำหรับหน่วยของมุมเนี่ยก็มีอยู่เยอะอยู่ แต่ว่าหน่วยที่น้องรู้จักแน่ๆเนี่ยก็คือหน่วยองศาค่ะ สำหรับหน่วยองศา เขากำหนดยังไง เขากำหนดไว้ว่าหน่วยองศาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราวัดมุมที่เกิดจากส่วนของเส้นตรงครบรอบเนี่ย อย่างสมมุติว่า พี่มีส่วนของเส้นตรงเนาะชื่อ แล้วพี่วัดมุม วัดไปเรื่อยๆ วัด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 จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมาหยุดที่ตรงนี้ ที่ส่วนของเส้นตรงอันนี้เนี่ย เขาพบว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันคือ 360 องศาค่ะ ก็คือถ้าครบหนึ่งรอบเนี่ยจะเป็น 360 องศาเนาะ ก็อันนี้สำคัญนะคะ ต้องจำได้เนาะ ความจริงก็เป็นอะไรที่เราจำได้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแหละ ถัดมาก็คือหน่วยย่อยๆของมุมเนาะ ก็คือ หน่วยย่อยๆขององศานั่นแหละ เขาบอกว่า 1 องศาเนี่ยคือ 60 ลิปดา สัญลักษณ์นี้คือลิปดานะคะ แต่ถ้าเป็น2เส้นเนี่ยคือฟิลิปดา 1 องศาเนี่ยเท่ากับ 60 ลิปดา แล้วก็ 1 ลิปดาเนี่ยเท่ากับ 60 ฟิลิปดา สำหรับอันนี้เนี่ยก็อยากให้น้องๆรู้จักเอาไว้นะคะ ก็หลังจากหน่วยองศาเราจะไปเรียนรู้กันอีกหนึ่งหน่วยที่มีความสำคัญ ก็คือหน่วยเรเดียน สำหรับหน่วยนี้ สำหรับน้องๆบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเนาะ ก็ไม่เป็นไรมาดูกันว่าหน่วยเรเดียนคืออะไร เขาบอกว่าสำหรับหน่วยเรเดียนเนี่ย ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งที่มีความยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นมุมที่มีขนาด1เรเดียน เราอาจจะงง เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้น้องๆฟัง ก็คือเขาบอกว่าถ้าน้องๆอยากวาดมุมที่มีขนาด1เรเดียนเนี่ยนะคะ หน้าที่ของน้องๆคือวัดก่อนว่ารัศมีของวงกลมเนี่ยยาวเท่าไหร่ ก็คือวัดตั้งแต่จุดศูนย์กลางถึง วงกลมเนี่ยนะคะ ก็จะพบว่า รัศมีเป็นเท่าไหร่นั่นเอง สมมุติว่าเป็น r ถ้าพี่อยากวาดมุม1เรเดียนหน้าที่ของพี่ก็คือ วาด ส่วนของเส้น โค้งอันนี้ค่ะ วัดไป r ถ้าสมมติรัศมียาว r เนาะก็จะวัดไป r เสร็จแล้วเขาบอกว่ามุมที่รองรับตรงนี้ก็คือมุมตรงนี้เนี่ย จะกลาง1เรเดียนพอดี เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพี่อยากได้2เรเดียนล่ะพี่ต้องทำยังไง หน้าที่ของพี่ก็คือวัดไป 2r นั่นเองค่ะพี่ก็วัดต่อ อย่างสมมุตินะคะสมมุติว่า 2r มันอยู่ตรงนี้เนาะตั้งแต่นี่ถึงนี่เนี่ยยาว 2r พี่ก็จะได้ว่ามุมตรงเนี้ย ตั้งแต่นี่มาถึงนี่เนี่ย ก็จะเป็น2เรเดียน แล้วถ้าพี่อยากได้3เรเดียนล่ะพี่ก็วัดไป 3r ค่ะ อยากได้4เรเดียนก็วัดไป 4r 5เรเดียนก็วัดไป 5r ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าพี่อยากได้กี่เรเดียนพี่ก็เอาเท่านั้นอะไปคูณรัศมีใช่ไหมแล้วพี่ก็วัดไป ในทางกลับกันถ้าสมมติว่าพี่รู้ความยาวส่วนโค้ง แล้วพี่อยากรู้ว่ามันเป็นกี่เรเดียนพี่ก็ต้องเอาไปหาร r ถูกไหม ตัวอย่างเช่นนะคะสมมติว่าตรงนี้เนี่ยเป็น r เดียวถูกไหมพี่อยากรู้ว่ามุมตรงนี้เป็นกี่เรเดียนพี่ก็หาร r ออกมาเป็น1แปลว่าตรงนี้1เรเดียน ถ้าสมมติว่าพี่รู้ว่าตั้งแต่นี่ถึงนี่เนี่ยเป็น 2r พี่อยากรู้ว่าตรงนี้กี่เรเดียนพี่ก็เอาไปหาร r ถูกปะเอา 2r หาร r ก็จะออกมาเป็น2เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็น2เรเดียน แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นมุมที่รองรับส่วนโค้งตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็มาจบที่ตรงนี้พอดีเนี่ยมันจะเป็นกี่เรเดียนล่ะ คำตอบก็คือก็ต้องหาใช่ไหมคะว่าตั้งแต่จุดนี้วนแล้วก็มาสุดที่จุดนี้เหมือนเดิมเนี่ย มันยาวเท่าไหร่ ซึ่งมันก็คือเส้นรอบวงของวงกลมถูกไหมคะ เส้นรอบวงของวงกลมนี่ยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาว2 พาย r นั่นเองเนาะก็คือตั้งแต่นี่ถึงนี่เนี่ยเป็น2 พาย r อยากรู้ว่าเป็นกี่เรเดียนก็หาร r เนาะก็เลยออกมาเป็น2พายนั่นเองพูดง่ายๆก็คือสำหรับหน่วยเรเดียนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราวัดตั้งแต่ จุดนี้แล้วก็ มาจบที่จุดเดิมเป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะพบว่ามันเป็น2พายเนาะ ถ้าหน่วยองศาถ้าครบรอบแบบนี้จะได้ออกมาเป็นกี่องศานะ360ตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าหน่วยเรเดียนครบรอบได้2พายหน่วยองศาครบรอบได้360องศา ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับอันนี้ก็เป็นสูตรของหน่วยเรเดียนนะคะก็คือเซตาเท่ากับ s ส่วน r ก็พี่พูดไปแล้วเนาะถ้าสมมติเราอยากรู้ว่าไอ้เจ้ามุมอันเนี้ยมันเป็นกี่เรเดียนหน้าที่ของเราก็คือดูว่า ระยะทางที่เราวัดได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วก็หารด้วยรัศมีของมัน ก็ s อันนี้ก็คือความยาวส่วนโค้งนะคะ ก็ตามนี้แหละสมมติว่าถ้าพี่ วาด ตรงนี้ออกมาเนาะและอยากรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกี่เรเดียนพี่ก็ต้องวัดตั้งแต่นี่จนถึงนี่ ดูว่ามันยาวเท่าไหร่แล้วก็หารด้วยรัศมี ก็จะออกมาเป็นหน่วยเรเดียนนะคะก็เลยเป็นสูตรนี้เซตาเท่ากับ s ส่วน r ทีนี้ถัดมา เราจะมาเรียนวิธีการแปลงหน่วยกันค่ะ หน่วยจากองศาไปเป็นเรเดียน แล้วก็เรเดียนไปเป็นองศาด้วย ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สำหรับวิธีการเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ แล้วใช้บัญญัติไตรยางศ์เข้ามาช่วย เนื่องจากว่าเรารู้ว่า 360 องศาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2 พายเรเดียน ทำไม 30 องศาถึงเท่ากับ 2 พายเรเดียนล่ะ ที่ 2 ตัวนี้เท่ากันเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่า 360 องศาเนี่ยก็คือมุมตั้งแต่ จุด นี้ครบรอบไปเป็นวงกลมถูกไหมคะ 2 พายก็เหมือนกันเป็นมุมที่ครบรอบวงกลม ทั้งสองมุมนี้มันคือมุมที่ครบรอบวงกันด้วย ที่ครบรอบวงกลมด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ก็ต้องเท่ากันแน่นอน ถ้าสมมุติว่า 360 องศาเท่ากับ 2 พายเรเดียน แปลว่า 1 องศา ก็จะต้องเท่ากับพายส่วน 180 ถูกไหมคะ เรื่องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ หวังว่าจะจำได้ ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่า 1 องศาเท่ากับกี่เรเดียน เราก็สามารถเทียบได้หมดแล้วค่ะว่า ถ้าเราอยากรู้ 30 องศาอย่างนี้ เราก็เอา 30 ไปคูณพายส่วน 180 อยากรู้กี่องศาก็เอาเท่านั้นอะไปคูณพายส่วน 180 ก็ออกมาเป็นหน่วยเรเดียน ในทางกลับกัน ถ้าสมมติว่า เราเปลี่ยน ถ้าเรารู้หน่วยเรเดียนและอยากรู้องศาบ้าง เราก็ต้องเปลี่ยนบรรทัดแรกก่อนเนาะ เราจะเขียนสลับกันกลายเป็น 2 พายเรเดียนเนี่ยเท่ากับ 1 องศา แปลว่า 1 เรเดียนเท่ากับ 180 ส่วนพายองศา มันจะสลับกันเนาะ อันนี้เป็นพายส่วน 180 อันนี้เป็น 180 ส่วนพาย ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าจะเปลี่ยนเรเดียนให้เป็นองศายังไง ก็เอาเลขเรเดียนอันนั้นน่ะคูณเลยค่ะ คูณ 180 ส่วนพายก็จะออกมาเป็นหน่วยองศา ถ้าน้องๆคนไหนกลัวจะงงว่า เฮ้ย เมื่อไหร่เป็น 180 ส่วนพาย อันไหนเป็นพายส่วน 180 อะไรอย่างนี้ พี่แนะนำนะคะ ให้น้องๆจำแค่บรรทัดนี้ก็ได้ แล้วก็ไปใช้เรื่องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เข้ามาช่วย เนาะ ก็เดี๋ยวลองไปดูโจทย์กัน เผื่อว่าจะเข้าใจมากขึ้น สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เราเปลี่ยน 1/2 เรเดียนให้เป็นองศา อย่างที่บอกไปเนาะ ถ้าสมมติว่าน้องๆกลัวว่าจะงง ว่าเมื่อไหร่คูณพายส่วน 180 เมื่อไหร่คูณ 180 ส่วนพาย ก็ให้ใช้เรื่องเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาแทน แต่ว่าสิ่งที่น้องๆจะทุกคนจะต้องจำได้เนี่ยนะคะ ก็คือ 2 พายเรเดียน มีค่าเท่ากับ 360 องศา สำหรับเรเดียนเนี่ย บางทีอาจจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แบบนี้ก็ได้นะคะ RAD ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่า2พายเรเดียนเนี่ยมีค่าเท่ากับ 360 องศา เขาอยากรู้ว่า1/2เรเดียนเป็นกี่องศา หน้าที่ของเราก็ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ1/2เรเดียน มีค่าเท่ากับ 360 ส่วน2พายคูณ1/2นะคะ อันนี้ก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ เอาอันนี้ส่วนอันนี้คูณอันนี้ จำได้ไหมคะ ตอนเด็กๆ ซึ่งเจ้า 360 ส่วน 2 เนี่ย มันสามารถตัดทอนได้ถูกไหม 2 1 2 2 คูณ 180 นั่นเอง ก็จะออกมาเป็น 180 ส่วนพายคูณ1/2 หรือว่าความจริงเนี่ยมันก็ตรงกับ ที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหม คือถ้าเรารู้เรเดียนแล้วอยากเปลี่ยนเป็นองศาเนี่ยต้องคูณ 180 ส่วนพาย อันนี้ก็สุดท้ายมันก็คือคูณ 180 ส่วนพายเหมือนกัน แต่ถ้าอย่างที่บอกนะคะน้องๆคนไหนกลัวงงจะไม่ได้ก็นั่งเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ก็ได้ค่ะ ได้คำตอบเหมือนกัน ทีนี้ ก็ช่วยพี่ตัดทอนต่อ 180 กับ 2 นี่มันตัดทอนได้ถูกไหมคะ 2 1 2 2 คูณ 90 ได้ 180 เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เลยได้ออกมาว่าเป็น 90 ส่วนพายองศา ซึ่งถ้าสมมุติว่าน้องๆขยันคิดเลขต่อเนี่ยก็คิดได้นะคะ พายเนี่ยความจริงแล้วมันก็คือ 3.14 ถูกไหม เป็นค่าประมาณเนาะ เพราะว่าพายมันไม่ได้เท่ากับ 3.14 เป๊ะๆเนาะ มันเป็นแค่ค่าประมาณ ต่อให้อีกนิดนึงเป็น 3.1416 แล้วกัน ถ้าน้องๆไปกดเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะพบว่ามันประมาณ 28.65 องศา ก็ ตอบเท่านี้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเปลี่ยนเรเดียนให้เป็นองศา ถ้าน้องๆคนไหนแบบจำได้ขี้เกียจเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คูณ 180 ส่วนพายไปเลยก็ได้ แต่ถ้าน้องๆคนไหนไม่ชัวร์ก็ใช้วิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ค่ะ ชัวร์ดี ถัดมาก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแปลงองศาเป็นเรเดียนบ้างเนาะสลับกัน สำหรับการแปลงองศาให้เป็นเรเดียนก็ข้อนี้เขาบอกให้เราเปลี่ยน 75 องศา ให้กลายเป็น หน่วยเรเดียนเนาะ ก็เหมือนเดิม เราต้องรู้เนาะว่า 360 องศา มันมีค่าเท่ากับ 2 พายเรเดียน เพราะฉะนั้นก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ จะได้รู้ว่า 75 องศาเนี่ยเป็นกี่เรเดียน วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คืออะไร เอาตัวนี้ ส่วนตัวนี้คูณตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น 2 พายส่วน 360 คูณ 75 นั่นเอง มาช่วยกันตัดทอนค่ะ 2 กับ 360 ตัดกันได้เนาะ 2 1 2 2 180 ถัดมาเอาตัวนี้กับตัวนี้ตัดทอนกันบ้าง อะไรตัดทอนกันได้คะ แน่นอนว่าแม่ 5 ต้องตัดได้แน่นอนเนาะ เพราะว่าตัวหนึ่งลงท้ายด้วย 5 ตัวหนึ่งลงท้ายด้วย 0 อันนี้ตัดทอนเหลืออะไรเนี่ย เหลือ 15 นะคะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัดทอนเหลืออะไรเอ่ย 5 35 5 6 30 ตอนนี้เหลือ 15 กับ 36 และ 15 กับ 36 นี่มีอะไรตัดทอนกันได้ไหมคะ มีเนาะ แม่ 3 ตัดได้ 3 5 15 32 เป็น 36 เพราะฉะนั้น 75 องศามันก็เลยมีค่าเท่ากับ 5 พายส่วน 12 เรเดียนนั่นเองนะคะ เป็นคำตอบค่ะ ก็ นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนจากองศาให้เป็นเรเดียนเนาะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนจำได้ก็อาจจะเอาพายส่วน 180 ไปคูณเลยก็ได้ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ต้องจำให้ได้ ว่า 360 กับ 2 พายเรเดียนเนี่ยมันมีค่าเท่ากัน ถ้าสมมติว่าจำบรรทัดนี้ได้เนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาเลย
เดี๋ยวนี้สบายแล้วนะคะ มีความรู้นั่งดูที่บ้าน มีความรู้ทั้ง playlist และแอปให้โหลด
แล้ว3ล่ะ อันนี้ก่อนเลย 3กำลัง0ได้แล้วแน่นอน 1
ไอติมก็อร่อย
เหลือแค่3ตัวนี้ละ มา เขียนไหม